ของข้าวนะคะมาติดตามความคืบหน้ากรณีการก่อสร้างสระว่ายน้ำของโรงแรมแห่งหนึ่งนะคะที่รุกลงไปในพื้นที่ทะเลที่พัทยาค่ะก็พบว่าโรงแรมนี้ยังเปิดให้บริการตามปกติแต่ว่าสระว่ายน้ำวันนี้ไม่ได้ให้บริการกับลูกค้าค่ะ นักข่าวของเรานะคะเดินทางไปตรวจสอบที่โรงแรม Golden Cliff House ซึ่งอยู่ที่ซอยพระตำหนัก 5 อำเภอบางละมุงค่ะติดต่อขอสัมภาษณ์เจ้าของโรงแรมซึ่งก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะหลังจากที่ไปพบว่าสระว่ายน้ำของโรงแรมนี้มีการก่อสร้างรุกล้ำเข้าไปในทะเลแต่ว่าวันนี้ไม่พบตัวเจ้าของค่ะเจ้าของคือคุณวัฒนันยิ้มละไม้ขณะที่ตัวโรงแรมยังเปิดให้บริการตามปกติมีแขกมาเข้าพักแต่ว่าสระว่ายน้ำที่รุกล้ำเข้าไปในทะเลนั้นไม่มีการให้บริการลูกค้าแต่อย่างใด หลังจากไปตรวจสอบดูนะคะก็พบว่าโรงแรม Golden Cliff House เนี่ยนะคะได้ขออนุญาตเปิดบริการแบบรายเดือนแต่การเปิดแบบรายวันตอนนี้ยังอยู่ในช่วงของการขออนุญาตอยู่ส่วนสระว่ายน้ำที่ก่อสร้างรุกล้ำเข้าไปในทะเลวันนี้ทางนายอำเภอบางละมุงเข้าตรวจสอบพร้อมกับเจ้าท่าภูมิภาคที่ 6 สาขาพัทยานะคะก็พบว่ามีความผิดค่ะฐานที่ไปปลูกสร้างสิ่งรุกล้ำลำน้ำโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตจากกรมเจ้าท่าและมีความผิดฐานของพรบควบคุมอาคารปี 2522 อีกด้วยนะคะซึ่งก็เป็นกฎหมายของเมืองพัทยาตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการดำเนินคดีกับเจ้าของโรงแรมและสระว่ายน้ำที่ว่านี้แล้วค่ะ